เฮ้ย มารุช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้ยโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเกมชินโดก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือผมเนี่ยมีโค้ดมาแจกให้กับทุกคนครับ ไม่แน่ใจว่า หนึ่ง หรือ สอง โค้ดเนี่ยแหละ แต่ว่ามีแจกแน่นอนครับ อย่างน้อย หนึ่ง โค้ด แล้วก็น่าจะมีทั้ง spin แล้วก็ real coin นะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดมาให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะว่าโค้ดไหนมันได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้ใส่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อตัวเลขมันคลาดเคลื่อนนะทุกคน ก็เป็นว่าจะบอกว่าอันนี้ได้ spin อันนี้ได้ real coin อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สามารถไปก๊อปจากคอมเมนต์ได้เลย ถ้าใครได้ของดีๆเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกต่อกันด้วยนะครับว่าเออเอาโค้ดจากพี่ไปแล้วได้ของดีนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้ก็คือสำหรับสัตว์หาง Gen สามของเราเนี่ยนะครับ ในตอนนี้เราสามารถซื้อได้ด้วย Robux แล้วนะครับ นี่ถ้าใครเป็นแบบสายบ้านรวยเนี่ยที่แบบตียังไงก็ไม่ drop สักทีนึงนะครับ มีวิธีแก้ครับโดยการเติม Robux ครับ แล้วก็นี่เลย คือว่าสัตว์หาง Gen สามเนี่ยมันสามารถ give ได้ด้วยนะทุกคน เออมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing หิ่งห้อยมากๆ ก็คือถ้าเป็นสัตว์หางตัวเก่าๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์หางตัวใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อย โลครับ คือจะแพงกว่าตัวทั่วไปเนี่ย อ่า หนึ่งร้อย นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าแปดหางมาเนี่ย เจ็ดหางจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย หรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกตัวจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หมดเลย ยกเว้นแค่หกหางตัวเดียว หกหางเนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ ก็เลย อ่า มันเป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะ จะแพงกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ไม่เยอะ โอเค ก็ในอัปเดตนี้มีเนตรอะไรมาใหม่ไหม ไม่น่ามีนะครับทุกคนครับ อ่า โอเค ก็มีหนึ่งอันครับ ก็คือมันจะมีนี่เลยครับ บัลไลของเจ็ดหางเจนสามครับ นี่ powder ครับ มันก็น่าจะเป็นพวกละออง อ่า มันจะเป็นละอองที่น่าจะทำให้ศัตรูหลับหรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจครับ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นบัตรลายของเจ็ดหาง ตอนนี้นะครับที่อยู่ในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเราสามารถสุ่มได้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าหมดระยะเวลากิจกรรมไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมาตีบอสเอาอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันสามารถหาได้จากการสุ่มแล้วก็ตีบอสนั่นเอง แต่ถ้าหมดกิจกรรมต้องสุ่ม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้องตีบอสอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้ แล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นอาวุธของเจ็ดหางเจนสามนั่นเองนะครับอาวุธของเจ็ดหางเจนสามเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่นี่เลยหน้าตาแบบนี้เลย ก็คือพูดง่ายๆเลยเนี่ยอัปเดตนี้เนี่ยมีโค้ดมาแจกครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็มีเกี่ยวกับพวกเจ็ดหางเจนสามนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับทุกคนครับเจ็ดหางเจนสาม ผมบอกเลยนะทุกคนเจ็ดหางเจนสามเนี่ยสวยมากครับสำหรับผมนะผมชอบนะทุกคนมันมันมันเท่อะ สีมันเท่นะครับแล้วก็ร่างหรือโหมดอะไรต่างๆของมันเนี่ยก็เท่มากด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคนถ้าใครมีอันนี้เนี่ยก็สามารถส่งมารีวิวได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงครับก็คือบัตรลายบัตรลายของมันแล้วก็อาวุธของมันนะครับนี่อันนี้ถ้าใครมีสามอันนี้เนี่ยสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับ สำหรับอัปเดตนี้เนี่ยก็จะมีโค้ดใช่ไหมทุกคนมาแจกแล้วก็จะมีอาวุธของเจ็ดหางครับ แล้วก็บัตรลายของเจ็ดหาง แล้วก็โหมดของเจ็ดหางเจนสามนั่นเองนะครับก็คืออัปเดตนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้เลยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็ ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาดูจุดในการตีเจ็ดหางเจนสามกันด้วยครับก็คือให้เรากด M ขึ้นมาครับแล้วก็ให้เราเนี่ยวาร์ปมาที่เมืองของหอยทากครับหรือที่เรามาตีเอาโหมดเซียนทาก rework กันนั่นแหละก็คือเมืองชิไกนะครับพอเรามาวาร์ปมาชิไก Forest แล้วใช่ไหมก็ ไม่ว่าเราจะเกิดอยู่ตรงไหนนะครับของ map เนี่ยให้เราหาแท่นอันนี้ให้เจอครับแท่นที่เราจะเสกอ่าหอยทากเนี่ยออกมาตีกันอะ พอเราเจอแท่นอันนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยหันหลังให้แท่นครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นี่ อ่าถ้าทุกคนหันมาใช่ไหมมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าแท่นหินนะครับมันจะมีแท่นหินเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้นะครับนี่ให้ทุกคนเนี่ยมาที่แท่นหินตรงนี้นะเนี่ย คือหันมาเจอเลยครับนี่ตรงนี้ หันจอตามผมก็ได้ทุกคนก็ ไปเลยครับ อ่ะก็คือมันจะผ่านง่ามนี้มาเนาะ เนี่ยครับคัมภีร์เจ็ดหางเจนสามเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับเห็นไหมเจอละมันมีชื่อว่าอะไรอะ โคโค่หรอ โชโช หรืออะไรวะหรือโกโก้วะ เออไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับน่าจะประมาณนี้แหละคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาลองเสก อ่าให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับแล้วก็จะลองตีด้วย ว่าไอ้พวกทรายเหล็กเนี่ยกับไอ้พวกเงาเนี่ยทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ มา นี่ครับทุกคนสวยมาก สวยจริง สวยจัดเลยอะดูดิ โคตรเท่ ปีกก็สวยนะครับ เท่อะคือเท่อะ เท่จัดอะ ในบรรดาสัตว์หางนะ ผมชอบหนึ่งหางครับกับไอ้น่ะหนึ่งหางกับเจ็ดหางณเวลานี้นะทุกคน ย้ำนะครับว่าณเวลานี้เวลาที่มันยังมีแค่เจ็ดหางนะ อ่าโอเคครับทุกคนครับพวกทรายเหล็กอะไรใช้ได้หมดเลยครับ พวกทรายเหล็กชาโดแล้วก็อะไรนะ อ่า emerald ครับแล้วก็ภูเขาลูกบอล snow ก็ใช้งานได้นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าแปดหางเก้าหาง อ่าสิบหางเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเท่มากนะครับ อ่ะน่าจะตายละรอบนี้ ตายหรือเปล่าครับ drop หรือเปล่าด้วยตายแล้ว drop หรือเปล่าต้อง drop แล้วจังหวะเนี้ยต้อง drop แล้วครับ แต่ที่รู้ว่าเท่จริงดูสีดิ เท่เท่ สง่างามครับ <laughs> อวยเหมือนโดนจ้างมาไหมทุกคนเออ เจ็ดหางเขินอะจริงเจ็ดหางแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วอะชมอะไรขนาดนั้น โอเคก็ไม่ drop นะครับ ตาม step ครับทุกคนครับไม่ได้ drop ง่ายๆนะ ก็ตามนั้นเลยครับทุกคนครับถ้าใครที่ อ่า drop ของใหม่มาได้นะทั้งสามอย่างนี้ครับก็ส่งมาให้ผมรีวิวได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับโค้ดถ้าใส่แล้วได้ของดีก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับทุกคนครับสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。